99% ของผู้หญิงจะปฎิเสธผู้ชายที่ทำข้อผิดพลาดนี้ ข้อผิดพลาดที่มันง่ายๆที่จะแก้ไข แต่คุณรู้ไหมล่ะว่าข้อผิดพลาดนั้นคืออะไร นั่นคือหน้าที่ของผมในวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากโดนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยปฏิเสธ ก็ตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีนะครับ เพราะวันนี้ผมจะมาบอกสิ่งนั้นกับคุณ ฮัลโหลเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู FaRaDise แล้วในทุกๆอาทิตย์เนี่ยผมจะมาช่วยผู้ชายทุกๆคน ด้วยการมาบอกสิ่งที่ผู้หญิงเขาต้องการ รวมทั้งสิ่งที่จะทำให้คุณ เป็นคนที่มีความน่าสนใจมากขึ้น เป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น เป็นคนที่มีความน่าดึงดูดใจมากขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเป็นหนึ่งในคนแบบนั้นเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับเลื่อนลงไปกดปุ่ม subscribe ช่องของเราหน่อยแล้วกันนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างกันด้วย พอเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาด เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ข้อผิดพลาดอะไรกันนะ ที่ทำให้ผู้หญิงมากถึง 99% อยากที่จะปฏิเสธผู้ชายทุกคนที่ทำแบบนี้คำตอบของมันก็คือ การที่เราคิดว่าการเป็นผู้ชายแสนดีเนี่ยคือการที่เห็นด้วยทุกๆคำพูดของผู้หญิง และไม่ปฏิเสธอะไรเธอเลย เอาง่ายๆ คือการที่เอาผู้หญิงคนนั้นไปขึ้นหิ้งนั่นเอง คือผู้ชายหลายๆคนเนี่ยชอบที่คิดว่าการที่เราเห็นด้วยกับทุกๆคำพูด ทุกๆความคิดของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเราเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับผู้หญิงคนนั้น นั่นหมายความว่าเราเนี่ยมีความคิดเห็นที่เหมือนกัน มีความคิดเห็นที่ตรงกัน แล้วนั่นเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงมาชอบเรามากขึ้น เพราะผู้หญิงเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นผู้ชาย nice guy เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยต้องการไม่ใช่เหรอ ผู้ชายที่แสนดี ผู้ชายที่ตามใจ ผู้ชายที่ไม่เถียงอะไรเลย ไม่ ผู้หญิงเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้น อันที่จริงเนี่ยไอ้ส่วนที่ว่าผู้หญิงเขาชอบ ผู้ชายดีๆเนี่ยมันก็จริงอยู่บ้าง มันก็มีอยู่บ้าง แต่ส่วนบรรทัดฐานที่ผู้หญิงเขาจะตัดสินว่าผู้ชายคนไหนเป็นผู้ชายแสนดีที่ผู้หญิงเขาต้องการเนี่ย ส่วนตรงนั้นผู้ชายหลายๆคนไม่เก็ต ผู้ชายหลายๆคนไม่เข้าใจ และผู้ชายหลายๆคนเนี่ยทำผิดพลาด การที่คุณเห็นด้วยกับทุกๆคำพูด ทุกๆความคิดของผู้หญิงเนี่ยนั่นไม่ได้ทำให้คุณเป็นผู้ชายที่แสนดีที่ผู้หญิงเขาต้องการ อันที่จริงผู้หญิงเกลียดมันเลยด้วยซ้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณสองคนเนี่ยมีฐานะที่มากกว่าเพื่อน คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพื่อนกัน แล้วคุณไม่มีความคิดเป็นของตัวเองและเห็นด้วยกับผู้หญิงทุกๆอย่างเนี่ย ผู้หญิงเขาก็ รังเกียจในระดับหนึ่งแล้วแหละ ผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ยิ่งทำมากกว่านั้น ยิ่งมากกว่าฐานะเพื่อนเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ผู้หญิงเกลียดคุณมากยิ่งขึ้น แล้วรู้ไหมว่าการที่คุณเห็นด้วยกับทุกๆอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นเขาพูดที่ผู้หญิงคนนั้นเขาทำเนี่ย มันบอกอะไรกับผู้หญิงคนนั้นบ้าง มันเหมือนคุณเนี่ยกำลังบอกผู้หญิงคนนั้นว่าคุณไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่กล้าที่จะแสดงอะไรออกมา ไม่กล้าที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง ไม่กล้าที่จะบอกในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บอกในความคิดของตัวเอง และสำหรับผู้หญิงเนี่ยในสายตาของผู้หญิงมันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้เป็นคนจริงๆด้วยซ้ำ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นแค่หุ่นยนต์ที่ต้องการความเห็นด้วยจากผู้หญิง และเมื่อไรที่คุณต้องการความเห็นด้วยจากผู้หญิงคนนั้นมากๆเนี่ย นั้นกำลังบอกกับเธอคนนั้นว่าคุณเนี่ยคงไม่ได้รับความเห็นด้วย คงไม่ได้รับความสนใจ จากผู้หญิงคนอื่นมากเท่าไหร่ เพราะคุณเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้โชว์สิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ได้โชว์ความคิดของคุณ ไม่ได้โชว์ให้ผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้ว่าต้องทำอะไร แล้วรู้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไง เอาง่ายๆ คือ คุณไม่ได้โชว์สิ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนที่น่าสนใจ และที่สำคัญไปกว่านั้น เป็นคนที่น่าดึงดูดใจ เอ้าและการเล่นตัวเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะได้ผลอยู่บ้างเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีกว่าสิ่งสิ่งนี้มากสักเท่าไหร่หรอก มันมีสิ่งที่ง่ายกว่านั้น อยากรู้ไหมแล้วว่ามันคืออะไร สิ่งสิ่งนั้นก็คือ เลิกพยายาม และนั่นก็คือสิ่งที่แม่ของคุณแนะนำเวลาที่คุณไปปรึกษาเรื่องความรักว่าเฮ้ยเป็นตัวของตัวเองสิ และด้วยคำสอนผิดๆสิ่งที่สังคมปลูกฝังเรามา หรือด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผู้ชายหลายๆคนไปคิดว่าเฮ้ยการที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะต้องเป็นคนในแบบที่เขาเนี่ยคิดว่าผู้หญิงเขาจะต้องการ หรือในแบบที่สังคมเนี่ยคิดว่าผู้หญิงจะต้องการ แต่ที่จริงแล้วถ้าผู้หญิงเขาจะชอบคุณ เขาจะชอบในแบบที่คุณเป็น ถ้าผู้หญิงเขาทำอะไรที่มันไม่ดีที่มันไม่ถูกใจคุณ หรือว่าที่คุณไม่ชอบเนี่ย คุณก็จะพูดออกไป คุณก็จะบอกผู้หญิงคนนั้นไป ไม่ใช่การสอน และในทางกลับกัน ถ้าผู้หญิงเขาทำอะไรที่คุณชอบที่คุณถูกใจเนี่ย คุณก็จะบอกสิ่งสิ่งนั้นออกไป สิ่งที่สำคัญเลยคือการที่คุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้การที่เป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุด และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นได้ สามารถที่จะเอาชนะความกลัวและมีความมั่นใจ และเลิกคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะชอบคุณหรือไม่ชอบคุณหรือเปล่าเนี่ย เมื่อนั้นผู้หญิงที่เขาจะชอบในแบบที่คุณเป็นเนี่ยจะเข้ามาหาคุณเอง นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกคุณไป ถ้าคุณเอาแต่เห็นด้วยทุกๆอย่างกับผู้หญิง ทั้งที่คุณไม่ได้คิดแบบนั้น ไม่ได้เห็นด้วยกับเธอเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้เห็นตัวตนของคุณเองด้วยซ้ำเขาแค่เห็นใครสักคนหนึ่งที่พยายามเป็นอีกคนหนึ่ง คนที่เขาคนนั้นคิดว่าผู้หญิงเขาจะชอบ และนั่นก็คือเหตุผลและคำตอบนะครับว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงเขาไปชอบผู้ชายแบดบอยจังเลย เพราะว่าเขากล้าที่จะแสดงตัวตนของเขาออกมา และผู้หญิงรู้ว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เขาจะเจอ ไม่ใช่เหมือนกับใครสักคนหนึ่งที่พยายามเป็นอีกคนหนึ่งแล้วหลบซ่อนตัวตนของเขาเอง และผมว่านั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัว และมันหลอกลวงมากกว่าอีกด้วยซ้ำมาถึงตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยฟีฟ่าโอเค เข้าใจทุกๆอย่างนะ เป็นตัวของตัวเอง โอเค เราต้องแสดงความคิดเห็น แต่ถ้าตัวตนของกูมันน่าเบื่อล่ะ ถ้าตัวตนของกูมันไม่ดีล่ะ ถ้าตัวตนของเรามันไม่น่าสนใจ มันไม่ได้น่าดึงดูดใจล่ะ แล้วเราอยากที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ไม่รู้จะต้องเริ่มยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงไปเลยนะครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ผมสร้าง FaRaDise Project ขึ้นมา FaRaDise Project เนี่ยคือโปรเจกต์ที่ผมจะ coaching ให้กับคุณตัวต่อตัว เพื่อที่จะพัฒนาตัวตนของคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ให้เป็นคนที่มีความน่าสนใจ มีความเป็นผู้นำมีความน่าดึงดูดใจ มีเสน่ห์และที่สำคัญเนี่ยมีความมั่นใจตลอดเวลา แถมคุณเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาเป็นปีๆในการเรียนรู้เหมือนที่ผมทำ ผมใช้เวลาของผมในการที่จะเรียนรู้ เพื่อที่วันนี้เนี่ยผมจะได้มาสอนให้กับคุณ และนั่นยังไม่รวมถึงความอายที่ผมต้องเจอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจและอยากที่จะ support ช่องของเราเนี่ยก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เป็นลิงก์แรกเลย ก็ลองทักเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ หรือว่าสอบถามราคาก่อนก็ได้ แล้วเชื่อผมเถอะมันจะเป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุด ในชีวิตของคุณ โอเคนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกชอบ หรือว่าดูแล้วมีประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Bye.